นางสำริดแสนประดับวัย สี่สิบสาม ปี ชาวบ้านภูมิสรอนหมู่ สิบสาม ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ พาทีมข่าวลงตรวจสอบสภาพความเสียหาย หลังจากที่บ้านถูกไฟไหม้จากเหตุปะทะ เธอบอกว่าหลังจากได้รับข่าวในหมู่บ้าน มีบ้านทั้งเจ็ดหลังถูกไฟไหม้ โดยไม่คิดว่าหนึ่งในนั้นเป็นบ้านของเธอเอง
บ้านพี่สำริดนี่เป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมคะ
บ้านสองชั้นจ้ะ
ข้างบนเป็นไม้
ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนจ้ะ
เธอบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เมื่อเห็นเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ก็ได้รับความเดือดร้อนไม่ต่างกัน จึงทำให้เธอลุกสู้และมีกำลังใจที่แกร่งขึ้น
ขอให้สู้ต่อ เราก็จะสู้ต่อ เพราะยังไงเราก็อยู่บ้านหลังนี้ไม่ย้ายไปไหน ไม่ไปไหน จะอยู่ตรงนี้แหละ ก็ไม่คิดจะย้ายไปไหน ไม่คิดจะท้อแท้
เช่นเดียวกับครอบครัวของนายวิเชียรอัตพงศ์วัย สี่สิบสอง ปี ชาวบ้านภูมิสรอนหมู่สอง ที่บ้านก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
បងតែជួយឡៅឲ្យនាងស្ដាប់តែថាថ្ងៃនោះเหตุการณ์ដែលកើតថ្ងៃនោះនេះកើតចនាខ្លះ
เหตุการณ์เวียกมาดโมปิเทกา โมกทาเลิงตกบดขันอาว
อืม
เวียเลิงตกล่างบ้านปีกำปรีโมเลย
จ้า
พุ่งเลิง เคลียเตรนี่ปรึบ
หมดเคลียร์บันเตร
บ้านนี่เคลียเตรนี่
จะបងកើតចនាខ្លះតាន់ត្រោ
ก็มันเกิดไอ้เวียก็
อืม
โตยตึกตวนมุกเวียเลิงนะเวียหอมนะได้เวียช้ำเวียป้าชื่อป้าไอ้ก็มันเอง
อ๋อ
นายวิเชียรเล่าว่าในวันเกิดเหตุหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศเตือนภัยให้ชาวบ้านวิ่งไปหลบที่หลุมหลบภัย ตนจึงรีบไปสับคัทเอาท์ไฟในบ้านลง แต่ขณะที่ขึ้นบันไดกระสุนปืนใหญ่ได้ตกลงมาบริเวณดังกล่าว ทำให้บันไดพังเสียหาย แรงกระสุนทำให้ตัวของเขาลอยและตกลงมาบริเวณหลุมกระสุน แต่โชคดีที่กระสุนไม่ทำงาน ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้นะคะจะไม่ได้พังเสียหายทั้งหลัง แต่ว่าด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวบ้านที่นี่ที่สืบต่อกันมา ว่าถ้าเกิดเหตุร้ายและส่งให้บ้านพังเสียหาย จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้และทำการรื้อถอนเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้น เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะทำให้ความเป็นสิริมงคลนั้นกลับมาสู่คนในครอบครัว และทำให้คนที่เข้าไปอยู่ในบ้านนั้นมีความสุข และจะไม่เกิดเหตุร้ายซ้ำอีก หน่วยงานต่างๆได้ระดมความช่วยเหลือมายังผู้ประสบภัย โดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดศรีสะเกษ รวมถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ได้เคลียร์พื้นที่เตรียมสร้างบ้านที่ถูกไฟไหม้ทั้งเจ็ดหลัง โดยจะสร้างบ้านให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบห้า วัน รวมถึงจะเริ่มซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ ที่ได้รับความเสียหายให้เร็วที่สุด นารีรัตน์ ดวงศรีทีวีไทย รายงาน